สวัสดีครับ วันนี้เรื่องเล่าก่อนเข้านอนมีเรื่องอีกหนึ่งเรื่องที่ผมยืนยันว่า เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ1 ปีที่แล้ว มาเล่าให้ผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันครับ ตอนนั้นเพื่อนของผมคนหนึ่งบวช งานบวชแน่นอนว่าคนเยอะ ของที่ต้องใช้ก็เยอะมาก ทั้งโต๊ะ เก้าอี้ เครื่องครัว จาน ชาม แก้วน้ำ ซึ่งของพวกนี้ต้องไปยืมจากวัดมาใช้ก่อน และพอจบงานก็ต้องเอาไปคืนวัด คืนของวันนั้นของมันเยอะมาก ต้องแบ่งไปหลายคัน รถกระบะ1คันใช้คนประมาณ3คน ผมรับหน้าที่ขนเครื่องครัวไปคืนวัด รถคันผมมีผมเป็นคนขับ น้องชายและเพื่อนอีก1คน พอขนของขึ้นรถเสร็จกำลังจะออกรถ อยู่ๆก็มีป้าคนหนึ่ง ไม่รู้เดินมาจากไหน แกเดินเข้ามาถามว่า หนุ่มๆ จะเอาของไปคืนวัดใช่ไหม ผมก็ตอบว่าใช่ครับ ป้าแกเลยขอติดรถไปด้วย ผมก็ไม่ได้คิดอะไร ให้แกขึ้นมานั่งด้วย พอขับไปถึงหน้าวัด ป้าแกก็ลงจากรถ แต่ก่อนจะเดินไป แกหันมาพูดประโยคหนึ่งกับผม เวลาเอาของไปเก็บในโรงครัว อย่าส่งเสียงดังนะ ที่นั่นน่ะ เจอดีกันมาหลายคนแล้ว ตอนนั้นผมงงมาก แต่ก็รับปากไป จากนั้นผมขับรถเข้าไปจอดที่โรงครัว มีเณรรูปหนึ่งเดินมาไขกุญแจเปิดประตูให้ แล้วบอกว่า เณรไม่เช็คของเหรอครับ เณรตอบว่า ไม่เช็คหรอก โยมเอาไปเก็บได้เลย เณรรีบ ผมแปลกใจนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ตอนนั้นประมาณเกือบ6 โมงเย็นแล้ว เลยรีบขนของลงกัน แต่ปัญหาคือ น้องผมกับเพื่อนมาเล่นติดกัน ทำเสียงดังตลอด พอขนเสร็จเราก็ต้องกลับไปเอาของอีกรอบหนึ่ง ระหว่างขับรถกลับบ้านเพื่อน น้องผมพูดขึ้นมาว่า เห็นไหมพี่ เสียงดังจะตาย ไม่เห็นเจออะไรเลย ป้าคนนั้นน่าจะหลอกว่ะ ผมกับเพื่อนก็เห็นด้วย และนั่นแหละครับ คือความคิดที่ไม่ควรคิดที่สุด พอกลับมาถึงโรงครัวรอบที่สอง พระอาทิตย์เริ่มตกแล้ว บรรยากาศเริ่มมืด คราวนี้พวกผมเล่นกันหนักกว่าเดิม เสียงดังสุดๆ จนเกือบจะขนของเสร็จ อยู่ๆ ก็มีเสียงผู้หญิงตะโกนดังลั่นมาจากในโรงครัว พวกมึง พวกผมทั้งสามคนเงียบกริบทันที เราหันซ้ายหันขวาหาที่มาของเสียง ทั้งประตู หน้าต่าง ไม่มีใครเลย ทั้งที่เสียงมันดังชัดมาก เหมือนตะโกนอยู่ใกล้ๆ พวกผมมองหน้ากัน แล้วค่อยๆยกของต่อแบบเงียบที่สุด ตอนนั้นในใจรู้แล้วครับว่า น่าจะไม่ใช่เรื่องดี โรงครัวไม่มีไฟ เปิดไม่ติด บรรยากาศมืดสลัว อยู่ๆ เพื่อนผมก็สะกิดแขนผมแรงมาก ผมหันไปมอง เห็นหน้ามันซีดเผือด ตาเบิกกว้าง สายตาจ้องค้างขึ้นไปที่เพดาน ผมเลยมองตามขึ้นไป บนเพดานมีคานไม้ใหญ่พาดอยู่ และบนคานนั้น มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งห้อยขาอยู่ เธอนั่งเฉยๆ เหมือนนั่งเล่น แต่สำหรับพวกผมมันเป็นภาพที่ทำให้ช็อกมาก เพราะเมื่อผมเห็นแบบนั้น ขาก็แข็งทันที ขยับตัวไม่ได้ ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้มองพวกผมนะครับ แต่พวกผมกำลังมองเธออยู่ ผมหันไปสะกิดน้องชาย แต่ไม่ต้องเลย เพราะน้องผมก็กำลังยืนตาแข็งมองขึ้นไปเหมือนกัน ช่วงเวลานั้นเหมือนหยุดเดิน แล้วอยู่ๆ ก็มีเลือดหยดลงมาที่พื้น หยดหนึ่ง สองหยด มันไหลมาจากหว่างขาของผู้หญิงคนนั้น จากหยดเล็กๆ กลายเป็นไหลเหมือนเปิดก๊อกน้ำ เลือดเต็มพื้นไปหมด จากนั้นเธอก็ก้มหน้าลงมามองพวกผม แล้วร้องเสียงดังลั่น เสียงดังมาก หัวใจแทบหยุดเต้น ตาจ้องค้าง เลือดยังไหลไม่หยุด ก่อนที่เธอจะกระโดดลงมาหาพวกผม จากที่ขาแข็งวิ่งกันสุดชีวิต ทิ้งของทิ้งประตู กระโดดขึ้นรถแล้วออกรถทันที ผมขับออกมาถึงหน้าวัด ยังได้ยินเสียงกรี๊ดตามมาหลัง ก่อนจะตามด้วยเสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะที่ฟังแล้วสะใจสุดๆ พอไปถึงบ้านเพื่อน พวกเรานั่งเหวอกันอยู่พักใหญ่ ของก็ยังคืนไม่หมด ต้องรอไปคืนตอนเช้า พอสติเริ่มกลับมา เลยเอาเรื่องทั้งหมดไปเล่าให้พ่อเพื่อนฟัง พ่อเพื่อนฟังจบแล้วยิ้มออกมา ก่อนจะพูดว่า เมื่อก่อนเคยมีแม่ครัวสาวท้องอ่อนๆ ไปเก็บของในโรงครัว แล้วถูกโต๊ะวางของล้มใส่ตายคาที่เลย แล้วพ่อเพื่อนก็พูดทิ้งท้ายว่า ใครเขาก็เจอกันทั้งนั้นแหละ สรุปคือพวกผมน่าจะเชื่อป้าคนนั้นตั้งแต่แรก ไม่ควรส่งเสียงดัง ไม่ควรลบหลู่ เพราะสิ่งที่เจอไปมันจัดหนักจริงๆ สุดท้ายต้องให้น้าเป็นคนเอาของไปคืนวัดแทน และตั้งแต่นั้นมา พวกผมก็ไม่กล้าเดินผ่านโรงครัวของวัดนั้นอีกเลยครับ เป็นไงบ้างครับ เรื่องราวที่ผมพบเจอมาถูกใจเพื่อนๆบ้างไหมครับ แต่ขอบอกเลยว่าตอนที่ผมได้พบเจอนั้น หัวใจตกไปอยู่ที่ตะตุ่มเลยครับ ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ สวัสดีครับ